อันนี้เป็นต้นยางนาเล็กนะครับ ปลูกไว้โดยมี ต้นกระเจียวเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แต่พอยางนาโตขึ้นมานะครับ ยางนาก็จะกลายเป็นพี่เลี้ยงของต้นกระเจียวนะครับ สลับกัน ที่เห็นนี้คือหนามของตะขบป่านะครับ ผมปลูกไว้ที่สวน มีอยู่3ต้นครับ ต้นนี้ก็สูงประมาณ 4 เมตรเศษๆได้นะครับ ภาษาอีสานเฮาเอิ่นว่าต้นบักเบนครับ นี่เป็นต้นพยุงอายุ 5 ปีเศษนะครับ ผมปลูกไว้ ซึ่งเป็นการปลูกต้นพยุงเป็นครั้งแรกนะครับ ต้นนี้เป็นต้นแรกสุดที่ผมปลูกนะครับ หลังจากนั้นก็จะห่างกันไปออกไปนะครับ มีต้นนี้ที่ปลูกนานที่สุด ขอถามผู้รู้นะครับ ที่เห็นนี่คือใบยางนานะครับ จะมีหนอนหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง มาทำแบบนี้นะครับ เหมือนทำรัง ผมแกะออกมาดูก็ไม่เห็นตัวหนอนนะครับ เห็นแต่มูลที่ถ่ายทิ้งไว้ แต่ที่แน่ๆคือกัดกินใบยางนา แม้กระทั่งยอดอ่อนนะครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่าตัวอะไร สะเดาถึงจะมีรสขม แต่ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมาก สะเดาช่วยแก้ไข้ ตัวร้อน ปวดศีรษะ มีแคลเซียมสูง ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง ช่วยย่อยอาหาร และขับน้ำดีเข้าสู่ลำไส้มากขึ้น แก้ร้อนในรักษาแผลในช่องปาก ประโยชน์มากมายอย่างนี้ รีบไปหามารับประทานนะครับ
มันเล็บช้าง มันเท้าช้าง หรือมันม่วงนะครับ แล้วแต่จะเรียก ผมปลูกไว้เยอะครับในสวน และเป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งครับ เราปลูกมันชนิดนี้ไว้ที่ไหนนะครับ มดแดงจะมาทำรังเยอะมากนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดู ไม่เลือกฤดูด้วยนะครับ หน้าฝนหน้าแล้งหน้าหนาวอะไร มดแดงจะมาทำรัง ที่ต้นมันชนิดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมสังเกตดูแล้วก็ ลงความเห็นแล้วว่า มันชนิดนี้นะครับ นอกจากเราจะปลูกไว้เพื่อเป็นอาหารนะครับ โดยการกินหัวของมันนะครับ เรายังสามารถ เลี้ยงมดแดงได้ดีด้วยสำหรับต้นมันชนิดนี้ครับ
ลูกยอเป็นแหล่งของแคลเซียมและยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยในการชะลอวัยและความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณ หนังศีรษะและเส้นผม น้ำลูกยอช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้ น้ำสกัดจากใบยอมีส่วนช่วยรักษาโรคเบาหวาน น้ำสกัด จากลำต้นยอ น้ำสกัดจากใบยอช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง ลูกยอยังช่วยขับลมในลำไส้ ช่วยในการย่อยอาหาร แก้อาการอาหารไม่ย่อย แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง และช่วยลดอาการท้องผูกได้ ในทางการแพทย์สมัยใหม่จะใช้ลูกยอช่วยบำบัดและรักษาโรคมะเร็ง